พี่วันนี้มาดูแล้วสภาพพื้นที่ที่เขาแดงเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
คือไอ้กรณีบุกรุกที่รุนแรงอะนะที่รุนแรงหมายถึงว่าที่สร้างบาดแผลกับแผ่นดินที่ เรารับรู้กันทั่วไปในสงขลามันมี3คดี
อืม
ใช่ไหมฮะของลูกสาวเจ๊อ้อยที่ขุดขึ้นไปตรงหลังป้อมเก้าอ่ะ
อืม
อันนั้นเนี่ยก็ศาล อุทธรณ์แล้วยืนเหมือนศาลชั้นต้นคือติดคุก4 ปีใช่ไหมแล้วก็ส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็น1 ใน 3คดีใหญ่ที่เห็น เป็นบาดแผลนะ มันมีจุดต่างนี้คือคุณสมบัติที่เขา สารภาพ ผิดนะคือเขาไม่ได้สู้คดีเหมือนอีก2คดีที่ปฏิเสธ
อืม ค่ะ
เขารับสารภาพแล้วก็ ไปแจ้งกับตำรวจ การรับสารภาพเนี่ยในศาลชั้นต้นนี่ก็
อืม
คล้ายๆว่ารอลงอาญาแล้วทำแผนฟื้นฟูเนี่ยเหมือนต้นไม้ที่แกปลูกนะก็ทำแผนฟื้นฟูซึ่ง มาดูวันนี้โอเคนะเห็นความตั้งใจแกที่เอาต้นไม้ขึ้นมาดู เอาคนงานขึ้นมารดน้ำอะไรเนี่ยนะแล้วก็เงื่อนไขที่จะแกต้องส่งเสริมให้คนตระหนักด้วย
อืม ค่ะ
ก็เอานักเรียนนักศึกษาขึ้นมาอะไรบ้างนี่นะถือว่าแกได้ความ
อืม
ได้พยายามที่ จะแก้ไขสิ่งที่แกทำผิดพลาดแกบอกอย่างนั้นนะวันนี้แกก็มาด้วยแกก็
อืม
อยากจะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปใช่ไหมฮะแต่พอดูในคำสั่งของศาลอุทธรณ์นี่ก็ยังแรงอยู่
อืม ค่ะ
คำสั่งอุทธรณ์นี่ก็โอเคแหละคำสารภาพก็ทำให้การตัดสินเมื่อก่อน4 ปีใช่ไหมก็ลดเหลือ2 ปีแต่เมื่อก่อนรอลงอาญาก็ไม่รอลงอาญา
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ถามแกว่ารู้สึกยังไงแล้วเราก็เห็นว่าแกได้มาทำอะไรพอสมควรแล้วนะ แกบอกแกก็ยอมรับความผิดที่เกิดขึ้นนะแกก็หวังว่าแกก็ทำต่อไปเนี่ยฮะตอนนี้อยู่ในช่วงศาลฎีกา
อืม ค่ะ
รอความ ฎีกาใช่ไหมแกยังขึ้นมาดูแลต้นไม้อยู่ ก็ถือว่าแกก็ได้พยายาม ชดใช้สิ่งที่แกทำให้กับ แหล่งโบราณสถานนะมันว่าแหว่งแหว่งเนี่ยพยายามจะบูรณะตามแผนที่แกส่งให้กับกรมศิลปากรเห็นความพยายามแกอยู่
อืมค่ะดูแลวสภาพต้นไม้อะไรเนี่ยดูดีเติบโตขึ้น
คือสิ่งที่แกปลูกปีกว่านี้ก็โอเคนะถ้าเราเดินมาเนี่ย3 เมตรต่อ1ต้นนะ3 เมตรต่อ1 ต้นก็หลายร้อยอยู่เพราะระยะทางมัน
อืม
1,500 กว่า เมตรนะก็กิโลกว่ากิโลครึ่งนะที่แกขุดขึ้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
งั้นวันนี้ถ้าเราดูจากศาลากลางก็ยังมีภาพนี้อยู่งั้นถ้าเกิดอีกสัก3
อืม
ปีถ้าพวกไม้นี้ขึ้นกลบ บาดแผลที่เห็นมาจากศาลากลางอาจจะหายไปก็ได้แต่ พื้นที่เนี่ยก็คงจะเป็นสภาพอย่างนี้นะ
อื
งั้น
ม
เห็นความพยายามแกอยู่
ค่ะแต่ถ้าเราเทียบความแตกต่างเพราะเราก็ไปดูทั้งเขาแดงทั้งเขาน้อย
ความพยายามอยู่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
สภาพการฟื้นฟูตรงโดยเฉพาะกับเขาน้อยถ้าเทียบกันมันเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งนู้นเขาปฏิเส
อืม
ธว่าเขาไม่ได้ทำ แต่ว่าศาลพิพากษาแล้วเขาทำ นั้นเขาก็ไม่สนใจที่จะบูรณะไง
อืม ค่ะ
ก็ต้องรอจนกว่าศาลฎีกาแล้วคดีแพ่งใช่ไหมว่าคุณต้องชดใช้มูลค่าเท่าไหร่กี่ล้านกี่ล้านเอาดินมาถมเหมือนเดิมคือต้องอีกนานซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่เรากังวลอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดพังลงมาเนี่ยมันจะมูลค่าจะมากกว่านั้นนะแต่เขาไม่สารภาพอยู่แล้วเพราะวันนี้เนี่ย
อืม อืม
ศาลชั้นต้นก็ตัดสิน4 คนใช่ไหมทั้งครอบครัวนะของเจ๊อ้อยโกแปกอะไรเนี่ยของลูกชายที่เป็นนายก
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วของลูกสาวนี่ก็โดนอุทธรณ์ก็ยืนเหมือนเดิม
อืมอืม ค่ะ
ว่าคุณทำผิดนะถึงแม้คุณจะปฏิเสธนั้นคุณ ก็ต้องสู้ถึงศาลฎีกา
อื
อันถ้าศาลฎีกาลงมาว่าคุณมีความผิดคุณจะหนักกว่าของคุณสมบัติเยอะ
ค่ะ ทีนี้3 ปีผ่านไป มันจุดประกายในเรื่องของการรู้จักการรักโบราณสถานเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้าง
ผมคิดว่ากรณีที่ มีการบุกรุกและเป็นประเด็นสังคมสงขลาตื่นขึ้นเยอะนะผมสังเกตดูหลายคนนะในนี้นักเรียนนักศึกษาก็ขึ้นมาดู สำนึกหวงแหนนี่ผมว่าเกิดขึ้นเยอะ ผมดูจากปรากฏการณ์ ป้อมเก้านะเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมผ่านแต่ละที่เนี่ย
ค่ะ
นักเรียนเป็นร้อยอ่ะซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีใช่ไหมองค์ขาวองค์ดำที่เราขึ้นไปเนี่ยก็มีกิจกรรมมีคนถ่ายรูปลงโซเชียลบ่อยๆก็แสดงว่าคนเริ่มตื่นว่าเรามีสิ่งนี้อยู่ในเมืองสงขลาก็เป็นมองในแง่อีกแง่นึงอีกด้านหนึ่งนะโอเคเราอาจจะได้โบราณสถานว้าวๆแหว่งๆกลับมาบ้างแต่เราก็ได้สำนึก
ค่ะ ค่ะ
คนในสงขลาหรือคนในเมืองเนี่ยหรือคนในประเทศนี้กลับมา ด้วยเหมือนกันนะแม้แต่เราได้
ใช่
โบราณแหว่งๆกลับมาก็ยังดีกว่าหมดไป
ก็เป็นการจุดประกายเรื่องที่ดีขึ้น
ใช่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 
ได้เรื่องปลาหมอคางดำเอาไหม?